ใครรอเลขธูปอยู่ ใครรอเลขธูปอยู่นะกดไลค์กดแชร์ด้วย กดแชร์กดแชร์ใครรอเลขธูปอยู่นะกดไลค์กดแชร์
สำหรับเจ้าภาพนะคะที่ถวายน้ำแดงและน้ำดื่มนะคะก็เจ้าหน้าที่ขออนุญาตนะคะนำออกไปเก็บด้านนอกก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้แดดไล่เข้ามาแล้วนะคะ
ตอนนี้เลขธูปออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นเลขสามห้อนห้อนอย่างนี้
เจ้าหน้าที่ค่ะช่วยพี่หน่อยค่ะเก็บ
เลขธูปออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นเลขสามเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
น้ำแดงให้พี่หน่อยแล้วก็น้ำดื่มด้วยค่ะ
เลขสามมาแล้วครับตอนนี้ ไม่ไม่สามสิบแปดคนดูเมื่อคืนดาวโจรเนาะสามตัว ห้อนห้อนมื่อนี้ เราขอพรก่อน เมื่อนี้วันนี้คนไม่เยอะ ห้อนเอาสวัสดีขอพรเอา วันนี้คนบ่หลาย ว่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับวัดเขาช่องลมนะ อยู่ที่ อยู่ชลบุรีครับวัดเขาช่องลม นี่เลขธูป ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะเลขสาม เลขธูปเป็นรอบที่แล้วมาจุดเลขธูปนะครับได้เก้าสองสามวันนี้นะ ใครรออยู่นะกดไลค์กดแชร์ไปแล้วรีบได้เลขแล้วรีบไปซื้อลอตเตอรี่ รีบไปซื้อรีบไปจัด เลขธูปออกมาแล้วครับเป็นเลขสาม วันนี้มาเจอ เอฟ ซี ด้วยนะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอาของมาฝากมื่อนี้ ภาคใต้ฝนตกดิ ที่นี่ไม่ตกเลยครับร้อนมากอะฝุ่นเยอะก็เลยใส่แมสมาครับวันนี้ หน้าฉ่ำมากห้อนหู ฝุ่นหลายครับ ฝุ่นเยอะมากต้องใส่แมสมาวันนี้ อาเลขธูปเป็นเลขสามครับขอให้ตรงกับเลขในชุดขอให้มาสามแปดเอาแม่แม่ขอพรกันคนละหนึ่งข้อก่อน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้หน่อยนะ สวัสดีกับเจ็ดสิบหกคนดูด้วย วันนี้จุดจุดประทัดด้วยครับหนึ่งหมื่นนัดเลขประทัดสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเผื่อใครจะเอาเดี๋ยวให้ดูเลขหางประทัดให้เลขธูปออกก่อน ขอให้เลขธูปแตก อีกนะ ผมจะบอกนะว่าผมมาวัดเขาช่องลมนะถ้าใครจำได้รอบที่แล้วผมมาจุดได้เก้าสองสามผมมาที่นี่นะผมบอกเลยว่าท่านให้จริงท่านให้แม่นขอเรื่องงานเรื่องกิจการการงานนะได้บอกเลย ใครมาขอเรื่องงานนี่จะปัง ใครมาขอเรื่อง ธุรกิจค้าขายจะปังขอโชคขอลาภก็ได้ จุดธูปนะบอกเลยว่าเลขธูปนะ ผมมาจุดที่เนี่ยเข้าดีมาก น้อยที่แบบไม่เข้ารอบที่แล้วอ่ะ ยังไม่คิดเลยว่าท่านจะให้เก้าสองสามจุดตรงนี้ ถ้าใครจำได้ ผมจุดได้เก้าสองสาม ผมมาจุดวันวันนั้น ผมมาจุดได้ธูปเก้าสองสามเลยผมซื้อลอตเตอรี่ที่นะเก้าสองสาม ห้อนแห้งอากาศร้อนมาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วย เหงื่อเต็มแล้วตอนนี้ เอาเลขนี่นี่นี่เลขธูปนี่ เนี่ย เนี่ยเลขธูปเนี่ยเห็นไหม ห้อนห้อน เหงื่อไหลครับ วันนี้มี เอฟ ซี มาด้วยมาเอา เอฟ ซี เอาอะไรมาฝากเต็มเลยไม่รู้เนี่ย มันคืออย่างก็ไม่รู้ นี่ เอฟ ซี เอามาฝากนี่ วัดเขาช่องลมอยู่อยู่ชลบุรีตำบลเขาคันทรง อุ้ยน้ำพริกกากหมูนี่ เอฟ ซี เอาน้ำพริกกากหมูมาฝาก เพื่อนเอาน้ำพริกกากหมูมาฝากหนึ่งอู้ ซี่กระปุกผุนป้า เอาแม่ขอพรกันคนขอพรกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะพาดูเลขธูป นี่นี่ เอฟ ซี นะนั่นล่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเสื้อดำนั่นล่ะ นั่นล่ะน่ะน่ะ นั่นล่ะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นะเห็นไหมเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ น่ะสะพายกระเป๋าน่ะ นั่นแหละครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอาของมาฝาก ไปไหนมาไหนไส้แม่นำเด้อฝุ่นหลายฝุ่นเยอะมากครับ อ่ะเห็นเลขธูปอะไร เห็นเลขอะไรครับ สวัสดีกับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนดู เลขธูปครับเลขธูป กดที่ไหน เอฟ ซี ครับเมื่อกี้มาเจอ เอฟ ซี นำ แต่ว่าวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า วันนี้เตรียมของมาแจก เอฟ ซี แล้วถ้าถ้าเจอ เอฟ ซี ก็จะกำไรให้เอากำไรกับเอาครีมมาแจก วันนี้จุดประทัดสามจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดครับเลขเลขหางประทัดก็สวย แล้ววันนี้เลขธูปออกมาแล้วสองตัวอ่ะก่อนที่จะไปดูเลขธูปให้แม่ขอพร ไม่อีกรอทะลุแมสบ่อดอกแม่ <laughs> ย่องไหล อ่ะขอพรครับ ขอพรครับแม่ขอพร เลขธูปครับตอนนี้เลขธูปตัวที่สามใกล้จะออกมาแล้ว เจ็ดไหม เจ็ดไหมเลขธูปตัวที่สามอ่ะ เจ็ดหรือเปล่า ฝุ่นเยอะครับขออนุญาตใส่แมสแล้วกันฝุ่นไหล แต่ว่าเอาเรามาดูตัวสุดท้ายแม่แม่ว่าเป็นเลขตัวไหน ถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะรู้นะว่าเวลามาวัดเขาช่องลมอ่ะ มันจะมันจะชอบแตกก่อนเฮ้ยเป็นเลขเป็นเลขอะไร <laughs> ก็คือมันมันจะชอบแตกก่อนวันก่อนมาเนาะ น้องน้องนอยก็ออกเก้าสาม มาตลอดนะได้ตลอดเลยแต่ว่าผมไม่เล่นหน่อย วันนี้ไม่มีลาวก็จัดสามหน่อยพอ เอาเลขทูปออกมา เห็นเลขอะไรครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อย ปาร์ตคือเป็นเลขเบิ้ลเฮ้ย น่ะ สามสองตัวนะครับ เป็นหกสามแปดก็ได้เป็นสามหกสามก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะอ๋อแม่เอกใจดีสุดๆได้เจอตัวจริงอ๋อน่ารัก ค่ะตัวใหญ่ <laughs> เพิ่นพิมพ์วิสัย เพิ่น ฟาสคือเป็นเลขจะสิเลขสามเนาะสามแปด <coughs> สามสองตัวนี่สามสองออกแล้วเนาะ เป็นสามแปดก็ได้เนาะ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมาแบบมาอาจจะมาแผงไงครับสามหกแปดสามหกสาม เลข เลขสวยแท้ เลขเบิ้ล ก็เป็น เลขเบิ้ล เอฟ ซี เขาเพิ่นนั่งเบิ้งอยู่ตรงนู้นล่ะ <laughs> ตะกี้นะเพิ่นเบิ้งอยู่ เพิ่นนั่งเบิ้งไล่สดอยู่ สามนี้อาจจะเป็นแปดก็ได้นะเพราะสามมันสองตัว เพราะว่า รอบนี้ผมให้สามแปด ไม่รู้นะครับอาจจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้ <laughs> ไม่มีใครรู้นะ แต่ว่ารอบนี้ รอบนี้ขนมไทยให้ ให้แปดครับ ให้แปด ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งทำบุญให้แล้วค่ะ ได้สามตัวหนึ่งบาทโอ้ดีใจเลย อันนี้เลขหางประทัดเผื่อชอบ ให้หมดแหละวันนี้ นี่ อันนี้เป็นเลขหางประทัด ลมแรง แม่นมากค่ะ ได้สองห้าอยู่ค่ะ นี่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 อันนี้เลขธูป ลมแรง เลขธูป อันนี้ ลมแรง หลับสนิทเสียดาย เห็นหรือยัง เสียงคนรูปของนะ นี่ครับ โอเคแล้วขอให้โชคดีนะครับเลขธูป สามหกสาม เลขธูปสามหกสามเด้อ เลขธูปสามหกสามครับ นี้ ถ้าชอบนี่มักจัดไปเลย ห้าเจ็ด ใช่ครับวัดวัดเขาช่องลมเข้าทุกรอบน้อยที่ไม่เข้า เพราะว่า ดวงถูกโฉลกกับที่นี่มากเลย เคเดอร์สิบปิด จัดจบแล้ว เมื่อนี้คนน้อยเนาะคนบ่หลายนี่แหละผมมัก
คนรอไอ้ตรุษจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
น่าจะใช่ครับผมผมรีบมาก่อนเดี๋ยวผมจะไปตรุษจีน